ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบ้านพยากรณ์นะคะ พี่จิ๋วหรือหมอจิ๋วนะคะ วันนี้พี่จิ๋วจะมีพระคาถานะคะที่ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ แล้วก็สะดวกในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ พระคาถานะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ว่าคาถาว่าจิตตะมหาจิตตังปิยังมะมะนะคะ จิตตะมหาจิตตังปิยังมะมะ จิตตะมหาจิตตังปิยังมะมะนะคะ ให้ว่าพระคาถานี้แล้วก็อธิษฐานตามที่ท่านต้องการนะคะ ในการเจรจาติดต่อนะคะ ในด้านต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดหัวใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวจะลงพระคาถานะคะ ในด้านต่างๆนะคะ เพื่อช่วยสงเคราะห์นะคะ ทุกๆท่านที่มีปัญหาในด้านต่างๆ มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ